แม่ บรรยากาศชิลนะครับนี่เป็นทางด่วน บางปะอินปากเกร็ด บรรยากาศรอบข้างร่มรื่นพร้อมเสียงเพลงเพราะพริ้ง โอ้ ขับรถทั้งวันคนเดียวเหนื่อย มีใครเห็นใจบ้างไหม
ว่าเพื่อนคนนี้
เพลงเพราะนะ คิดถึง ไม่เคยใส่ใจ แต่มาวันนี้มันเปลี่ยนไป ทำไมหัวใจฉันเรียกร้องและห่วงใย หรือจะเริ่มในวันที่เธอพาฉันไปเที่ยวเกาะล้าน